แต่ก่อนนี้อาจจะบอกครับว่าเป็นการกระตุกหนวดมังกร แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์ล่าสุดที่ให้สัมภาษณ์ Fox News ผมดูเมื่อคืนนี้เนี่ย ต้องไม่ใช้คำว่ากระตุกเลยครับใช้คำว่ากระชากหนวดมังกรทีเดียวเพราะว่าทรัมป์ประกาศเลยครับว่าเขาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องผูกมัดกับนโยบายจีนเดียว ของปักกิ่ง ทั้งที่นโยบายนี้ผู้นำสหรัฐทุกคน 44 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยริชาร์ดนิกสัน ไปจับมือกับเหมาเจ๋อตุง 1972 เนี่ยยึดถือนโยบายนี้และจีนถือว่านี่เป็น เสาหลักของนโยบายคือจีนเดียวไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน แต่ว่าทรัมป์นี่ ที่บอกกับ Fox News ยืนยันเลยครับว่าไม่จำเป็น ที่ผมจะต้องผูกมัดกับตัวเองว่าต้องยึด คำว่าจีนเดียว จีนเนี่ยจะต้องมาพยายามบอกกับทรัมป์ว่า จะแลกเปลี่ยนอะไรกันจึงจะให้ทรัมป์เนี่ยยึดถือนโยบายจีนเดียวต่อไปทรัมป์ภูมิใจในฐานะเป็น deal maker คือในฐานะที่เป็นนักต่อรองเป็นนักธุรกิจนี่ครับเจรจาต่อรองต้องบลัฟกัน และต้องมีการวางเดิมพันซึ่งกันและกันพอสมควร ที่ผมบอกอันตรายครับเพราะว่า จีนเนี่ย จะถือว่าอย่างนี้เท่ากับเป็นการฉีกข้อตกลงที่มีมายาวนาน จีนถือว่าเป็นการตบหน้าเลยนะครับ ครั้งก่อนเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนตอนที่ทรัมป์ยกหูโทรศัพท์พูดคุยกับ ไช่อิงเหวินประธานาธิบดีไต้หวันเนี่ย จีนก็ยังพยายามที่จะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ครับไม่โวยวายเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาใครก็ตามแต่ที่คบไต้หวัน จีนปักกิ่งจะต้องบอกว่าอย่างนี้คบกันไม่ได้แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่า ผู้นำจีนตั้งแต่การหาเสียงเลือกตั้ง ในสหรัฐแล้วล่ะ ระหว่าง ฮิลลารีคลินตันแห่งพรรคเดโมแครต กับโดนัลด์ทรัมป์ของรีพับลิกันเนี่ยผู้นำจีนพยายามจะคิดว่าถ้าทรัมป์มาอาจจะดีกว่าเพราะว่าแนวทางของฮิลลารีคลินตันนั้นค่อนข้างจะชัดเจนว่า ไม่ได้เอาอกเอาใจหรือว่าประนีประนอมกับจีนเท่าไหร่ แต่เขาคาดว่าทรัมป์อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมาใหม่อาจจะพูดกันรู้เรื่องหน่อยแต่ที่ไหนได้ครับทรัมป์ บอกเลยครับว่าอย่าคาดการอะไรผมเพราะว่า จุดแข็งของผมคือใครคาดการล่วงหน้าไม่ได้แล้วเขาก็ทำตามคำพูดแล้วนะครับก็คือว่า อย่าไปคาดการว่าทรัมป์จะคิดอะไรอย่างไร กรณีไต้หวันนั่นจีนก็พยายามจะบอกครับว่าอ๋อสงสัยว่าไช่อิงเหวินของไต้หวันเนี่ยเป็นลูกเล่นมากกว่าทรัมป์มาใหม่อาจจะโดนหลอกใช้ก็ได้ แต่ที่ไหนได้ครับเช็คข่าวแล้วเนี่ยผมไปตรวจสอบแล้วจริงๆมีล็อบบี้ ของไต้หวันในวอชิงตัน ที่จ่ายเงินให้กับทีมล็อบบี้แล้วคนที่เป็นหัวหน้าบริษัท ล็อบบี้เนี่ยคืออดีตวุฒิสมาชิกบ๊อบโดแห่งแคนซัสคนดังด้วยครับคนนี้ใกล้ชิดกับ พรรครีพับลิกันและใกล้ชิดกับทีมของทรัมป์มาก รับเงินจากไต้หวันแล้วก็ไปวิ่งเต้นภายใน ให้ไช่อิงเหวินมีโอกาสได้ยกหูโทรศัพท์พูดคุยกับทรัมป์จนได้ฉะนั้นไม่ใช่ความบังเอิญแน่ หรือที่ทรัมป์บอกว่าโอ้ไม่มีอะไรไช่อิงเหวินเนี่ยในฐานะเพื่อนเก่าเขาก็ยกหูโทรศัพท์มาแสดงความยินดีกับผมเท่านั้นไม่ใช่นะครับมันลึกกว่านั้นแล้วมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังที่สลับซับซ้อนกว่านั้น แต่ว่านั่นก็ทำให้จีนรู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจและกระอักกระอ่วนขึ้นมาละแต่ว่าพอทรัมป์ให้สัมภาษณ์ Fox ล่าสุดเนี่ย บอกว่าเรื่องนโยบายจีนเดียวเขาไม่จำเป็นต้องผูกมัดเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่เลยครับไม่ใช่พูดแค่นั้นนะพูดคล้ายๆกับว่าจีนต้องมาแลกอะไรกันสิคุณจะให้ผมเดินหน้ากับนโยบายจีนเดียวต่อไม่คบไต้หวันเนี่ยคุณต้องเอาอะไรมาแลก และไม่เท่านั้นครับทรัมป์ยังพูดต่อเลยนี่ผมเอามาเป็นประโยคเพื่อให้เห็นนะครับว่าทรัมป์นี่ปล่อยออกมาเป็นชุดเลยครับ บอกว่า I don't know why we have to be bound by a one China policy. เราไม่เห็นจำเป็นจะต้องผูกมัดกับนโยบายจีนเดียว unless ยกเว้นเสียแต่ว่า we make a deal with China make a deal นะครับ เพราะว่าเราต้อง ตกลงอะไรกันบางอย่างใหม่อะคำว่า deal นี่ทรัมป์ชอบมากครับเพราะเขายืนยันว่าเขาเนี่ยเป็น deal maker เป็นคนที่ต่อรองอะไรได้สำเร็จและตัวเองจะต้องได้เปรียบในตอนท้ายด้วย บอกว่า we make a deal with China having to do with other things including trade นี่แหละครับหลุดออกมาแล้วครับ การค้านะจีนจะต้องมาแลกอะไรกันในหลายๆด้านรวมไปถึงการค้า และยังพูดต่อครับบอกว่าดูสิ จีนทำหลายอย่างที่กระทบผลประโยชน์ของเรา เช่นเรื่องทำให้เงินหยวนอ่อนค่า โดยจงใจเพื่อจะส่งเสริมให้ส่งออกของเขาราคาถูกกว่าคนอื่น และยังบอกด้วยครับทรัมป์บอกว่าจีนเนี่ยเวลาสินค้าสหรัฐเข้าไปในจีนก็เก็บภาษี แต่ว่าสินค้าจีนมาเรายังไม่เก็บภาษี นั่นก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทรัมป์พูดอย่าลืมตอนหาเสียงเลือกตั้งบอกเลยว่าสินค้าจีนเข้าสหรัฐนี่จะคิดภาษี 45% ทีเดียว นอกนั้นทรัมป์ยังพูดต่อครับว่าดูสิจีนเนี่ยยังไปสร้างป้อมปราการ ยักษ์ในทะเลจีนใต้ใช้คำว่า massive fortress ซึ่งเรื่องนี้ประเด็นทะเลจีนใต้นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะเดิมทีคิดว่าเขาคงจะเปลี่ยนจากแนวทางของโอบามาที่ใช้นโยบายปักหมุดในเอเชีย Pivot to Asia และโอบามาเน้นเรื่องบทบาทอเมริกาที่มาสกัดอิทธิพลของจีนในทะเลจีนใต้มากแต่นี่ครั้งแรกที่ทรัมป์ พูดเรื่องทะเลจีนใต้แสดงว่าทรัมป์จะต้องถือไพ่ทุกใบที่จะต่อรองกับจีนให้ได้ นอกนั้นทรัมป์ก็ยังบอกเลยนะครับว่า จีนเนี่ยไม่ควร ที่จะสร้าง ประเด็นปัญหาให้กับสหรัฐ ขอร้องให้จีนกดดันเกาหลีเหนือจีนก็ยังไม่ทำนี่ 4-5 ข้อแล้วนะครับที่ทรัมป์โยนไพ่ลงมาเลย ใบที่หนึ่ง เรื่องของการส่งออกของคุณเนี่ย มากเกินไปเราจะต้องเก็บภาษีและ2เรื่องของ หยวนคุณจะไปเล่นกับเงินหยวนจนคุณได้เปรียบคนอื่นก็ไม่ได้3คือเรื่องทะเลจีนใต้และ4คือเรื่องเกาหลีเหนือมาเป็นชุดๆเลยครับเรียกว่าออกหมัดรัวใส่จีนทีเดียว วันก่อนทรัมป์บอกครับว่าเขาจะตั้งคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับสีจิ้นผิงเป็นทูตสหรัฐคนใหม่ประจำปักกิ่ง คนนี้เป็นผู้ว่ารัฐไอโอวาชื่อเทอร์รี่แบรนสเตด รู้จักกับสีจิ้นผิงตั้งแต่สมัยสีจิ้นผิงเนี่ยยังเป็น ข้าราชการ โครงการแลกเปลี่ยนไปที่รัฐไอโอวาแล้วก็รู้จักกันมา30กว่าปีแล้วครับตอนหลังก็มีการไปมาหาสู่กัน แต่ถึงแม้ว่าจะได้คนที่คุ้นเคยกับสีจิ้นผิงไปเป็นทูตเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าจะแก้ปัญหาได้ถ้าหากคนที่นั่งอยู่ในทำเนียบขาวอย่างทรัมป์เนี่ยออกมาประกาศจุดยืน ที่ทำให้จีนต้องมีอาการสะดุ้งได้วันเว้นวันอย่างนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครไปนั่งอยู่ที่ปักกิ่งแทนวอชิงตันก็ทำหน้าที่ได้ยากครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าการกระชากหนวดมังกรยักษ์รอบนี้แรงแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา จีนยังเฉยครับผมเช็ควันนี้แล้วว่าปฏิกิริยาจากทางการจีนมีไหมยังไม่มีผมเชื่อว่าจีนกำลังไตร่ตรองทบทวนแล้วก็ต้องควักเอาอาวุธ ที่มีอยู่ในมือทั้งหลายทางการทูตทางการเมืองทางความมั่นคงเนี่ย มา เดิมพันกับทรัมป์พอสมควรเกมนี้อันตรายสำหรับทรัมป์และเกมนี้ครับทำให้เราประเทศเล็กๆอย่างไทยและในอาเซียนเนี่ยจะต้องติดตามวิเคราะห์กันอย่างใกล้ชิดเข้มข้นเพื่อจะให้วางตัวเองอยู่ในจุดที่จะสามารถถ่วงดุล มหาอำนาจสหรัฐและจีนและอย่าลืมนะครับถ้าทรัมป์จับมือกับปูตินสมการของ การเมืองในภูมิภาคนี้ก็จะเปลี่ยนไปอย่างยิ่ง เราไม่สามารถที่จะมองข้ามหรือ ทำเป็น นึกว่าเรื่องไม่เกี่ยวกับเราอีกต่อไปแล้วครับเรื่องนี้เกี่ยวกับไทยเกี่ยวกับอาเซียนและเกี่ยวกับทุกคนในภูมิภาคนี้อย่างปฏิเสธไม่ได้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับติดตาม รายการ Timeline สุทธิชัยหยุ่นใน Nation TV 4 ทุ่มครึ่ง ทุกวันอาทิตย์ และคอลัมน์กาแฟดำจะวิเคราะห์เรื่องนี้ครับเรื่อง สงครามเย็นรอบใหม่ที่ทรัมป์เปิดศึกกับจีน จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป สวัสดีครับ